สวัสดีครับพี่น้องนะครับตอนนี้ผมอยู่หน้าคริสตจักรเด็กนะครับโอ้โหปีนี้นะครับได้ข่าวว่าคริสตจักรเด็กเนี่ยมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะครับพี่น้องอยากรู้ไหมครับว่ากิจกรรมเด็กๆเนี่ยปีนี้เนี่ยเขาไปทำอะไรกันบ้างนะครับถ้าพี่น้องอยากรู้นะครับเดี๋ยวตามผมมาเลยแล้วกันไปพร้อมแล้วลุย กำลังอยู่กับเด็กๆนะครับวันนี้ไม่รู้ว่าจะพาเด็กๆไปที่ไหนครับ
ไปพิพิธภัณฑ์วังแก้ว ภายในพิพิธภัณฑ์มีฐานต่างๆ ที่เด็กๆจะสามารถเรียนรู้
เข้ามาแล้ว
ประวัติศาสตร์เนาะ
อ๋อ
นะ
ที่นี่นะคะมีพระตำหนักที่ชื่อว่าพระตำหนักเทาน้องๆเห็นไหมเอ่ยสีอะไรคะ สีเทา สีเทาเป็นตัวตำหนักนะคะ
พี่น้องครับในค่ายครั้งนี้นะครับเรามีพี่น้องมาจากทั่วสารทิศแล้วก็ยังมีพี่น้องต่างประเทศด้วยครับพี่น้องรู้ไหมว่ามีประเทศอะไรกันบ้างแล้วรู้ไหมครับว่าจังหวัดอะไรที่มาไกลมากที่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องนะครับเข้าไปรู้จักพวกเขากันแล้วก็ไปดูบรรยากาศข้างในนะครับว่าวันนี้จะสนุกสนานและฟื้นฟูกันยังไงนะครับตามผมมาเลยมา ตอนนี้นะครับผมอยู่กับพี่น้องจากคริสตจักร
ประเทศลาว
มาจากเราเดินทางมานี่ใช้เวลากี่ชั่วโมงครับเนี่ยมากัน
ทั้งคืนทั้งคืนเลยล่ะ
ทั้งคืนเลยเหรอเดินทางมาด้วยรถอะไรกันนะครับ
รถมี
สวัสดีแบบชาวลาวสบายดีใช่ไหมครับทักทายกล้องหน่อยนะสบายดีนะโอเคสบายดี ผมพูดถูกปะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราจะไปอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นกลุ่มพี่น้องชาวพม่ามาเลยครับ จากคริสตจักรอะไรครับผม
ซี โอ ซี พระสัญญาณครับพม่าครับตะขี้เหล็กป่าแดงครับ
เดินทางมาค่ายครั้งนี้กี่กิโลครับเนี่ย
อันนี้ผมว่าจำไม่ได้ครับ
เอาอย่างนี้กี่กี่ชั่วโมงดีกว่า
กี่ชั่วโมงโอประมาณสิบชั่วโมงกว่าครับ
สิบชั่วโมงกว่าๆแล้วพี่น้องเดินทางมาไกลมากเลยหนุนใจพวกเราจริงๆเลยนะครับสวัสดีแบบพม่านะครับพูดว่ายังไงครับพี่
เมงกลาบาเมงกลาบา
ถ้าพี่น้องเดินทางมีโอกาสเดินทางไปพม่านะอย่าลืมเมงกลาบาสวัสดีครับ อ่ะพี่น้องนครโบกมือทักทายกล้องหน่อยเร็ว เดินทางมากี่ชั่วโมงครับมาค่ายครั้งนี้
ประมาณสิบห้าสิบหกชั่วโมง
สิบห้า สิบหกชั่วโมงพี่น้องมาค่ายครั้งนี้รู้สึกเป็นไงบ้าง
สบายใจครับสบายใจครับ
สบายใจ ภูเก็ตภูเก็ตอยู่ข้างหน้าภูเก็ตยกมือหน่อยพี่น้องจากภูเก็ตอ่ะ pan ไปดูนะครับนี่นะครับพี่น้องจากภูเก็ตนะครับมากี่ชั่วโมงครับเนี่ยมาค่ายครั้งนี้ สิบห้าชั่วโมงนะครับสิบแปดชั่วโมงมีใครให้มากกว่านี้อีกไหมครับ สิบเก้ามีสิบเก้าด้วยอ่ะอาจารย์โจภูเก็ตมาทั้งหมดกี่คนครับเนี่ยมาค่ายครั้งนี้
อ่าขาดอีกประมาณสองคนสามสิบครับ
ขอบคุณมากเลยที่ภูเก็ตมาหนุนใจพี่น้องเดินทางมาไกลมากทีเดียวแต่
สุดยอดครับสิบเก้าชั่วโมง
สิบเก้าชั่วโมงทักทายพี่น้องชาวค่ายเป็นภาษาใต้หน่อย
หวัดดีครับหวัดดี หวัดดีอ่าคำแล้วคำแล้ว
แวะตอนนี้นะครับผมแวะมาดูบรรยากาศนะครับกีฬาสีของเด็กๆนะครับผมตอนนี้นะครับมีการแข่งกันอย่างสนุกสนานเลยครับเด็กผู้ชายก็มีการแข่งบอลนะครับเด็กผู้หญิงก็มีเชียร์ลีดเดอร์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องนะครับไปแอบดูว่าความน่ารักในการแข่งกีฬาสีของเด็กๆเป็นยังไงบ้างนะครับตามผมมาเลย บอกเลยบอกเลยข้างหลังบอกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
หล่นแล้วต้องส่งใหม่นะจ๊ะหล่นแล้วส่งใหม่
ครูอะไรครับครูออนอ๋อครูออนง่วงนอนครูออนง่วงนอน <laughs> เป็นไงครับเด็กๆน่ารักไหมครับมาในค่ายครั้งนี้
น่ารัก
ค่ะครับอ๋อแล้วเป็นไงคุณครูเหนื่อยไหม
เหนื่อยมากเลยค่ะ
เหนื่อยมากเลย เออ
เราเราใช้พระเจ้าค่ะ
เออเหนื่อยแต่ถ้ารับใช้พระเจ้านะหายเหนื่อยเออเด็กๆน่ารักนะโอเค
ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆเดิน ตอนนี้กำลังถึงแล้วกำลังหน้ากำลังถึงหน้ามอแล้วออสแอดออสแอดออสแอด เอาแล้วไปต่อครับทีนี้ฮะ
เป็นไงสนุกไหมครับกีฬา
สนุก
พูดสามคำหน่อยจะพูดว่าอะไร
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
<laughs> กีฬาปีนี้เนี่ยสนุกไหมครับ
สนุกมาก
เหรออยากมาค่ายอีกไหมคะ
อยากมาทุกวันเลยค่ะ
โอ้โหตายแล้วอ่ะมะนาวพูดหน่อยเร็ว
สีส้มสีเขียวสู้สู้
โอ้โห
สีส้มสู้สู้
ตอนนี้นะครับผมอยู่กับคณะกรรมการกิติมศักดิ์นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับคณะกรรมการวันนี้กีฬาออกมาเป็นไงบ้างครับ โอเคกีฬาวันนี้ที่จัดได้จัดมาเด็กๆสนุกไหมครับ เด็กๆสนุกไหมครับ
กีฬาสีจบแล้วบ๊ายบายค่ะ ปีหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบายค่ะ
Through you, I can do anything. Oh, I can do all things. 'Cause it's you who gives me strength. Oh, nothing is impossible. Through you, blind eyes are open. Strongholds are broken. Oh, I am living. Come on, somebody shout this out. Nothing is impossible. I'm not gonna live by what I see. I'm not gonna live by what I feel. 'Cause deep down I know, deep down I know that you're here with me. Yeah. And I know that you can do anything. Through you, I can do anything. Yeah. I can do all things. 'Cause it's you who gives me strength. Oh, and nothing's impossible. Through you, blind eyes are open. Strongholds are broken. Oh, I am living life. Shout it out. Nothing is impossible. Thank you, Jesus.